คุยยังไงอ่ะ Yes I see you ฉันเห็นคุณเอาอะไรวะ
อ๋อ
ใช่ มันบอกให้กลับไปเจอกันอีกทีตอนกลางคืน
ไม่คุยตอนนี้
มันกำลัง enjoy กับแสงอาทิตย์อยู่
นี่แหละตอนคือค่อยคุย
มันบอกว่ามันเห็นเราแต่มันมีผ้าปิดตา นี้เลย
ให้มาช่วยกดคลิกขวาหน่อยดิ
คืออะไรวะ ช่วยกดคลิกขวา
ส่งพลังให้แท่น
เปิดแล้วแน่เลย ออกละ เออไปช่วยเขาส่งพลังกันนะ ของมันไม่มีอะไรดีเลยอะ
มอบพลังให้กับฉัน ชาวโลก
เออตตตี
บอลเก่งกี่
จ้า ใครมันเบียวยังไม่ไหวแล้วเปิดบังใครละ
เอ้ยย่า
เย่บังใคร
ไอ้เคียบังทำไม
เทศกาลเซนโช
บังไข่ทั่ว เป็นบงซากุระ
เออ
บังคายมินาสกิ
สตาร์แพลตินัม
ไหนเอาคนแก่ไปน้อง
จริงเอาใหญ่มุมมุมไปซะ
กูได้แล้ว
จะให้อีก
คลิกขวาดิ มือเปล่านะมือเปล่านะ
คือ คลิกแล้วมันเพิ่มอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไอ้เฮียจริงมันเพิ่มเองไม่ได้เกี่ยวกับพวกมึงเลย
ไม่เพิ่มแล้วเนี่ย
อ่ะคลิกอีกทีหนึ่งก็เห็นว่ามันก็จะเพิ่ม
คือมันเพิ่มเองอยู่แล้วเรา เอ๊ะ
มันเพิ่มเองอยู่แล้ว แค่คลิกขวาเช็คเฉยๆฮะ โดนกูเหลี่ยม
โดนเหลี่ยมอ่ะ
เอ้ย
อย่า
ไอ้โค้งไปต่อยมันทำไม
ซาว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 
ผมไม่ได้เอาหมัดไฟมาด้วยซ้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ำไหน อ๋อ อันนี้ อันนี้อย่าใช้นะ อย่าคลิกขวานะอาม อันนี้มันไปไปคลิกที่อื่นครับ ไปลองตรงนี้ดีกว่า มันเป็นคาถาสุ่ม สุ่มเวท
ไม่ใช้แล้วกัน
ไปลองใช้เล่นก็ได้ มันสุ่มทุกอย่างอ่ะ
นะครับ
ทั้งระเบิด เอ้ยไกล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 กว่านี้ไกลกว่านี้
สุ่มไปสุ่มมา
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
ไกลไกลอย่าไปอยู่ใกล้พิธี เดี๋ยวขี้เกียจเขียนใหม่ ชอล์กมันมีจำกัดทำยากอยู่
ไอเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้ใช้ทำอะไรไม่รู้
ฮะ
แต่เป็นของดีแน่ๆ มันใช้ warp ได้ด้วยนะ
อ๋อลูกไฟ
มันจะมีเป็น warp ด้วย มีมากกว่านั้นอีกอ่ะ ยิงให้หมดดิ
At the same time
มีเยอะแยะจะตาย
I
โอ้พิสดารทั้งนั้นเลย
เออ
same why
เฮ้ย มันเด้งได้ด้วยเว้ย ไอ้ลูกนี้ เขาก็ว่าเขาได้มาจากไหน
stick
จิ้มหลังเลยไอ้โฟก
โว้ย
ทำอะไรนะ
เอ้า มันบอกใครมันบอกตัวเองหรือเปล่าวะห้ามกดใช้อ่ะ
จริง ห้ามกดใช้แล้วไปใช้เองนะฮะ
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือคาถานี้
ไม่มี skill ด้วยนี่หว่า
โอ้ยกูเขียนวิธีใหม่เลย
skill ใช้ไม่ได้
ไอ้จะมืดแล้วนี่
เอา damage damage โคตรเบาเลย
จะมืดแล้วนี่
โอ้ยโอ้ยเบาอะไรโอ้ยร้อน
มืดแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะมืดใช่ไหมเนี่ย
ใช่จะมืดละ
ใช่
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกดนะ โอเคถอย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 
เฮ้ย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 
เต้นโซได้
สุดยอด
เอาดิ
ใครคุยอ่ะ
มึงอะ <laughs>
อ้าวมันให้แลกของนี่
อ้าวเหรอ
เออ โอ้ยอย่าตี ของกระจอกเท่านั้นเลย
กดผิดโล่ให้คลิกขวาเอง
มันก็แค่
แต่ทำไมกูแลกไม่ได้อะ
แลกของเฉยๆเนี่ย
นี่ไงคือละ โถอะไรวะไอ้มิ
ไม่คนทีละคนแลกทีละคนไง
เรา และเสียงมันแบบ เสียงมันแบบ มึงมาตอนกลางคืนดิเหี้ยกูจะฆ่ามึงให้ดูอะไรเงี้ย
มันเป็น เอ็น พี ซี ไง มันเลยแค่แลกของ
ไหนบอสอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ของมันน้อยจังอ่ะ Nether Brick นี่คือ Netherite เหรอ หรือคืออะไรอะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ เอามันไปไว้ที่บ้านได้ไหม
ลองอุ้มมัน
ถ้าเราตีมันมันจะอันนี้ไหม
อ่ะ
เฮ้ยไอ้อาร์มเอาได้ดีว่ะเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปเอาไป
เอ้า
จะบ้านอยู่นู่นเลยนะ
วิ่งไปดิกูก็วิ่งไปกับมึงเนี่ยนกกูหายไปแล้วเนี่ย
แล้วคือแบบติดสโลว์ครับเออ
เอากูกูแทนวิธีมาด้วยเพื่อน
<laughs> เออรับขโมยเอ็น
อะไรวะ เออ
พี ซี กลับบ้าน
เดี๋ยว เอ็น พี ซี ตัวนี้มาได้ไงวะเนี่ยของใครวะเนี่ยของกูวะเนี่ย
เอ็น พี ซี ปีนบันไดเป็นอ่ะ
เออ เดี๋ยวดูแลมันด้วยเพื่อน
โหแล้วเสียงยังหลอนในตัวนี้อยู่ในบ้านน่ะ
เดี๋ยวมึงเอาไปทิ้งบ้านใครอ่ะ
ก็รู้ๆกันอยู่ฮะไปละ
ว่าอะไรพวกแก
เอาไอ้เหี้ยทำไมเอาไปทิ้งบ้านกูล่ะไอ้สัส
ยาเสียงไม่ยังหลอนเลย ไปลงดันต่อ
โอ้
จะแบบได้ยินเสียงมันแบบเอออ่ะ
จะบอกแล้วทำได้แค่ในเนเธอร์แล้วกูมาทำแบบนี้แหละ มา เข้ามาในพิธี ไม่ไม่ต้องเข้าไปในระยะเก็บของอ่ะ ริมๆก็พอเออ เดี๋ยว โยนของมา อย่าบัก <chuckles> ไม่ไม่เห็นมีเลยวะ อ๋ออ๋อโทษโทษโทษกูใช้ผิดเล่ม ต้องใช้เล่มนี้ มายืนใหม่ เอ้าจะเก็บทำเหี้ยอะไร โยนเดี๋ยวโยนทั้งหมดยัง นี่ไงได้แล้ว ว้าว ไอ้โฟก สู้มัน โอ๊ย กูจะตาย กูจะตาย กูจะตายก่อนมันเนี่ย กูลืมเอายามา ยามันอยู่ในนี้ ใส่เร็ว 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 นั่นน่ะมันยืนอยู่น่ะ เอ Demon Heart นั่นแหละสิ่งที่ต้องการ เฮ้ย เฮ้ย ต้นไม้ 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 ดับ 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 เร็ว ดับเร็ว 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 ไม่ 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 ถ้าต้นไม้ไหม้มันพิธีมันจะพัง ไอ้โฟก ใช้ดิ แบบมันเป็นพลังเพิ่มพูนให้ธรรมชาติอะ พลังจากธรรมชาติ โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว เก้าร้อยสามสิบสี่
สรรเสริญไอ้แบมก่อนสรรเสริญไอ้แบมก่อน เอาเพลงอะไรเลือกเลยสรรเสริญ
เร็วๆมาแล้วก็บอก ให้กูไปยืนใช่ไหม
เฮ้ยหลังมาเฮ้ยกบฏ เอ้า
อ้าว
อ้าว
เซฟยัง เซฟยัง เดี๋ยวแบม save ยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบเลย
นั่นน่ะ เตียงไง
เราสรรเสริญไอ้แบมเร็วทุกคน เอาเพลงอื่นดิเพลงนี้สรรเสริญยังไงเนี่ย
เอาล่ะ
กดไม่น่า โอ้ย แหลกอะ เอ้ยกูทุบเตียงทิ้งเนี่ยเตียงใครวะเนี่ย
พิธีกูมา
เอายัง
ถอยมา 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 ไม่ต้องไกลมาก
เอาเพลงไหน
มึงจะไปเก็บทำเชี่ยอะไรล่ะ
อ้าว
วางไว้ เนื้องูด้วย เออ ถอยออกไปนะ
เดี๋ยวโฟกเพลงสรรเสริญเร็ว
เอาล่ะ ในนามของพระเจ้าขอสังเวยอีเป็ดนี่ เพื่ออัญเชิญปีศาจ
<laughs>
เอาล่ะ พูดพร้อมกัน อาเมน
อาเม
ของ
น
<laughs>
แบมเกิดมาแบมของมาเร็วแบม
อุ๊ย
ไม่มีของ
ร่างทองด้วยไอ้เหี้ย
กูไม่มีของอะไรเลยในตัว
จบแล้วเหรอ เอาไอ้แบมก็ ตายต่อซะไอ้แบม
เฮ้ย อย่าไปเก็บสิ มึงปล่อยมันไว้อย่างงั้นน่ะ
แล้วกูจะได้หนีบผมตอนไหน
ขอขอบคุณอีกครั้ง เอาล่ะ พูดพร้อมกัน อาเมน อ้าว ไอ้เหี้ยไม่เกิด
ต้องตีทีเดียวเปล่า มันต้องตีกูเกือบตายก่อนน่ะ
ฮะ ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว กูก็น่าจะใส่ของพิธีไม่ครบเมื่อกี้
ไอ้ มันไม่มีหัวเขาอ่ะ อ้าวมันมีหัวเขาอ่ะ โอ้
เก็บกล่องคุณไปเสีย มาไอ้แบม
มันต้องฆ่ากูเกือบตายก่อนมันต้องตีกูเกือบตายก่อนแล้วมึงค่อยฆ่ากูมันต้องฆ่าทีเดียวไม่ใช่
ลงมาเสีย
เมื่อกี้มึงฆ่าทีเดียวแล้วกูก็ตายเลยโอ๊ย
ลงมาเสีย ไม่ได้ ๆ ๆ มันได้เหมือนกัน ลงมา
แล้วเมื่อไหร่ไม่ได้ในตัว
อ๋อ ๆ ๆแป๊บหนึ่ง ๆ มันไม่ได้เป็นความผิดพลาดของมึงหรอก ลืมไป Altar ต้องมี ต้อง พิธีต้องมีการชาร์จ
เอาไว้แบบมาดิ จะแบบเอาไปประจานหน้าหมู่บ้าน
เฮ้ย
เดี๋ยวเลยกูจะเอาไปดับ
ไปยัง
โยนแกะมา
เอ้ยไปดับว่ะเอาไปประดับ
มาแล้ว
นั่น ใครมา
ตามนั้น
ขอเอาของแป๊บ
โอ้โฮเลือดเยอะมาก เฮ้ย จะตาย ๆ ๆ
โอ้ยจะตายแล้วน่ะเลื่อนหายไปตั้งครึ่ง
หนีก่อนโอ้
ไม่มีของอะไรเลยเนี่ยว่ะกล่องนี้
เนื้ออยู่ไหน?
เอาซอยซอย
เฮ้ย ๆ ไอ้แบมไปดับไฟดิ
ไม่ไป
ไอ้แบมไปดับไฟ
โอ้ยไฟไหม้ใบไม้ไฟไหม้ใบไม้
ดับไหม
อ้าว แล้วมันไปไหนอะ มันตายหรือยังอะ?
ตายแล้ว
มันตายแล้วเหรอเนี่ย ดับยัง?
เฮ้ยไฟไหม้ต้นไม้ไฟไหม้ต้นไม้
ดั
โอ้ยโอ้ย
บ ๆ ๆ ๆ พิธีกรรมมันจะเสีย ไม่
เออไฟไหม้ต้นไม้มันลามไปใหญ่แล้วมันลามไปใหญ่แล้ว
ไม่
เราจะ ดับยังไง
Oh my god
นี่ต้นอะไร โอ้ยระเบิดอะไรวะ
ดับต้นไม้ เนี่ยได้กระทาจากมันมาด้วย
ขอดูหน่อย ว้าวเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นหลุม
ตัวต่อไป
อยากได้หัว
รอยวิธีกรรมหายไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขียนใหม่ได้ไม่เป็นไร
โอ๊ย
<laughs> เอา sorry
อีแบม
ไอ้แมวไม่แล้ว
<laughs> มันปลูกใหม่ไม่ได้หรอ
ไม่ มัน มันปลูกใหม่ได้แต่ว่ามันจะเสียเวลา
เฮ้ยมันลามไปนู่นมันลามไปนู่นแล้วมันลามไปนู่นแล้วมันลามไปนู่นแล้ว
อะไร
พิธีกรรมเราจะมาติดขัดไม่ได้
มันลามแล้วมันลามแล้วมันลามไปแล้ว
จะทำอย่างนี้ได้ไง อีแบมมาลบหลู่พระเจ้าไอ้เหี้ยอีที่นี่ต้องโดน อีแบมโดนแน่มึงลบหลู่เหรอ
ไฟลามหนักเลยทีนี้
ไม่พิธีกรรมเราเสียพิธีกรรมเราเสียเยอะมาก
โอ้ไม่แล้วดับไม่ทันแล้วดับไม่ทันแล้ว
<laughs>
เราสูญเสียแล้วฟูก็สูญเสียแล้ว
อีแบม